ก็สวัสดีนะครับสำหรับ นักเทรดเดอร์ทุกท่านนะครับ วันนี้ปรับมา เอ็ม สิบห้า ครับมาในคลิปสั้นๆครับจะเห็นว่า เอ็ม สิบห้า นะครับเกิดการ break of structure นะครับ break ทำ new high ไปนะครับ ดู เอ็ม เอ ซี ดี ครับตัดลงนะครับเป็นการ confirm high นะครับแล้ว แล้วโยกขึ้นนะครับแล้วโยกขึ้นทำ all time high นะครับตรงนี้ครับกลายเป็น swing low นะครับนี่ครับ swing low บวกกับ อี เอ็ม เอ ด้วยนะครับนี่ฮะครับนี่ก็เป็นโครงสร้างของ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับที่ ผมกำลังจะมาอธิบายให้ทุกคนนะครับ เอ็ม สิบห้า จะเห็นว่าอย่างนี้ครับทุกคนดูนะฮะ จะเห็นว่าอย่างนี้ฮะมีเส้นอะไรมารับครับเนี่ยเส้นรับนะครับแนวรับก็ อี เอ็ม เอ ห้าสิบ นะครับถ้า แถวนี้ครับ สามศูนย์สองเก้า นะครับแล้ว อี เอ็ม เอ หนึ่งร้อย ครับ สามศูนย์ สองศูนย์สองหนึ่ง ครับแล้วห้ามหลุดนะครับ สามพันแปด นะครับ ซึ่งจะเป็น อี เอ็ม เอ สองร้อย นะครับแล้วเราเล่นในโครงสร้างของหน้า buy นะครับโครงสร้างของหน้า buy นะฮะ ซึ่งเส้นเล่นโครงสร้างในหน้า buy นะครับถ้าจะ change นะครับถ้าจะ change character เลยนะครับ จะต้อง confirm นะครับโดยการหลุด low นี้นะครับซึ่งจะเป็นการ pull back down ลงไปนะครับใน เอช โฟร์ นะครับนี่ฮะจะต้องหลุด สองเก้าเจ็ดแปด ลงไปนะครับแต่ตอนนี้ครับเล่นไปทางโครงสร้างของ buy นะครับเพราะว่า โครงสร้างใน เอ็ม สิบห้า นะครับเขายังเป็นโครงสร้างของขาขึ้นนะครับที่สวยงามนะครับยังอยู่ในโครงสร้างของขาขึ้นครับยัง BOS ขึ้นไปได้ต่อนะครับซึ่งมีแนวรับนะฮะก็เป็นแนวนี้ครับแนวแรกนะฮะ ผมให้เลยนะครับ สามพัน เท่าไหร่ฮะ สี สีเหลืองแล้วกันนะครับ ให้อย่างนี้ฮะ สามพันยี่สิบเก้า นะครับแล้ว สามพันยี่สิบเอ็ด นะครับแล้ว สามพันแปด นะครับซึ่งจะเป็น แนวรับของระดับ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับถ้าย่อลงมานะครับก็น่าจะประมาณนี้นะฮะในการเล่นนะครับ อันนี้อาจจะย่อลงมาแล้ว sideway ปรับฐานสักแป๊บหนึ่งนะครับสักครู่หนึ่งก็ได้นะครับแล้วก็ขึ้นต่อนะครับ แล้วก็ขึ้นต่ออีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็มี stop loss ไปด้วยนะครับ stop loss น่าจะอาจจะอยู่ต่ำกว่า สามพันแปดร้อย ก็ได้นะครับ stop loss นะฮะนี่ครับนี่คือการยิ่งยิงขึ้นต่อนะครับเป้าหมายเขาครับอยู่ที่ สามพันห้าสิบ นะครับผมให้เลยนะฮะ สามพันห้าสิบ นะครับนี่ครับ ก็วิ่งกันสวยๆแรงๆนะครับอีกครั้งหนึ่งครับอ่ะนี่เป็นโฟกัสในการเล่นอ่ะ buy as buy นะครับอ่ะ ก็ถ้าจะหลุด สามพันแปดร้อย ก็ตัวนี้ก็เป็นจุด stop loss ก็ได้นะครับถ้าหลุดนะฮะเนี่ยจุด เอส แอล นะครับ อ่ะผมในตัวนี้เป็น confirm ในการเล่น buy ครับตามแนวรับของเส้น อี เอ็ม เอ นะครับผมอ่านะฮะนี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะสำหรับทองคำ เอ็ม สิบห้า ในวันนี้ครับอ่าเล่นไปตามโครงสร้างครับแล้วจุดที่ buy สวยๆเลยนะครับต่ำๆเลยนะครับอยู่ที่จุดนี้นะครับนี่ครับ buy สวยๆเลยนะครับจุดนี้ก็เป็นจุดหนึ่งครับที่เราจะมารอ buy นะครับอ่าใคร มี บริหารเงินได้นะครับรอ buy ล่างๆนี่จะสวยกว่านะครับมีจุดที่ คุ้มทุนกว่านะครับ เป็นจุดเสี่ยงที่คุ้มทุนกว่านะครับ ก็แนวจุดตรงนี้ฮะ เป็นแนวรับด้วยนะครับยังไม่ทดสอบเลยนะครับสองเก้าเก้าศูนย์แล้วกันนะครับ ที่ผมจะให้นะฮะนี่ครับ ก็ รอดูครับว่าจะลงมาได้หรือไม่ครับ ถ้าลงมาไม่ได้ขึ้นต่อนะครับ เพราะว่าเขาย่อนิดเดียวนะครับ เขาย่อนิดเดียวนะครับ ถ้าย่อไม่ลึกนะฮะ โอเคนะครับ แล้วเจอใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับผม